เส้นลายมือขาด ตายโหง อายุสั้นจริงหรือ ถ้าใครมีเส้นแบบนี้มักจะกลัวและคิดมาก เพราะต่างเชื่อคำโบราณว่า ใครที่มีเส้นลายมือขาด คือต้องตายโหง ต้องอายุสั้น ซึ่งใครได้ยินได้ฟังมาแบบนี้ ก็ขอให้ชื้นใจขึ้นมาได้เลย เพราะแท้จริงแล้ว คนที่เส้นลายมือขาด จากสถิติที่ผมลองสืบค้นมาทั่วโลก ทั้งบรรดาหัตถาโหราศาสตร์ทั่วโลก และจากการอ้างอิงของนักสถิติ กลับสรุปได้ว่า การที่เส้นลายมือขาด กลับส่งผลทางด้านดีมากกว่าด้านเสีย และไม่พบว่ามันจะสื่อความไปถึงเรื่องตายโหง หรืออายุสั้นแต่อย่างใด ก่อนอื่น ผมจะขอพูดด้านเสียก่อน ว่าทำไมคนโบราณถึงพูดกันว่าต้องตายโหงและอายุสั้น ซึ่งจริงๆ คนจะตายหรืออะไร ไม่ได้มองแค่ลายมือตัดแล้วจะต้องซวย เพราะจะต้องดูทุกจุดประกอบกัน ทั้งลายมือ เส้นชีวิต มีจุดตัดไหม มีเกาะไหม หรือมีสัญลักษณ์ทางอุบัติเหตุในลายมือหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนคนที่มีลายมือขาด จึงตายโหงได้เช่นเดียวกันกับคนที่ลายมือปกติ ทั้งนี้อย่างที่บอกว่ามันดูลายมือที่จุดอื่นประกอบกันด้วยนั่นเอง และต่อให้เส้นลายมือที่มีจุดบ่งบอกว่า คนนี้ต้องอายุสั้น หรือต้องตายโหงก็จริง แต่ตามหลักการดูลายมือ ให้ผลแก่ชีวิตเพียง 25% เท่านั้น ถ้าสุดท้ายเมื่อมาดูโหราศาสตร์ดวงดาวที่มีผลกับชีวิต 50% โงเ่เฮง 10% และเวรกรรม 15% หากมาดูสิ่งเหล่านี้ในพื้นดวงไม่มีอะไรบ่งชี้ ก็จะส่งผลให้เหตุการณ์ไม่เกิดขึ้น หรือหากเกิดก็ไม่ได้ร้ายแรงอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นอย่ากลัวว่าลายมือจะลิขิตชีวิตคุณได้ 100% สรุปทางด้านเสียของคนที่ลายมือขาด จากสถิติพบว่า มักเป็นคนใจร้อน โมโหร้าย สมาธิสั้น และมักเป็นคนที่ขับรถเร็ว แน่นอนการที่ใจร้อน บวกกับไม่ค่อยมีสมาธิด้วย สิ่งเหล่านี้มันจึงไม่แปลกที่คนลายมือขาด มักประสบอุบัติเหตุบ่อยๆ มากกว่าคนทั่วไป เพราะมาจากนิสัยไม่ใช่สิ่งที่ถูกลิขิต ย้ำอีกทีนะครับ มาจากแค่เรื่องของนิสัย จากสถิติของคนส่วนใหญ่ที่มีลายมือลักษณะนี้เท่านั้น ซึ่งประสบการณ์ตรง อาและลูกพี่ลูกน้องของผม มีเส้นลายมือขาดทั้งคู่ และทั้งคู่ก็เป็นคนใจร้อนทั้งคู่ ขับรถเร็วมากทั้งคู่ ยิ่งอาขาดทั้งสองข้างเลย ซึ่งอาผมเขาก็เป็นอดีตตำรวจสายปราบปราม จึงมักเกิดการยิงสู้กับคนร้ายในหลาย ๆ ครั้ง และเขายิงคนร้ายตายไปมากกว่า3คน และเคยขับรถชนคนตายมาแล้วอีกถึง2ครั้ง ซึ่งมันก็เป็นเหตุที่ต้องบอกว่า คนลายมือขาด อาจจะเป็นดั่งคนโบราณที่เคยพูดไว้ก็ได้ แต่ไม่ใช่เรื่องเจ้าตัวจะตาย แต่หมายถึงอาจจะส่งผลให้กับคนอื่นๆ และแน่นอน การที่คนลายมือขาด มักใจร้อนวู่วาม มักขาดสติบ่อยๆ จึงทำให้มักนำตัวเองไปอยู่ในที่เสี่ยงเสมอ หากพลาดตายไปบ้างจึงไม่แปลก และหากตาย พอพลิกดูลายมือ มันเด่นไง พอเห็นลายมือขาดสักคนสองคน ก็มโนเอาว่า คนลายมือขาดมักตายโหงนั่นเอง ทั้งที่คนลายมือธรรมดานี่แหละ ส่วนใหญ่ที่มักตายกัน และอีกอย่าง เคยได้ยินไหม ที่เขาบอกว่าคนลายมือขาด มักหมัดหนัก คือจริงๆไม่ใช่หมัดหนักอะไรหรอก แต่บางทีแค่ต่อยกันธรรมดา แต่ทำให้ฝ่ายตรงข้าม ล้มหัวฟาดพื้น ก็ถึงตายได้นั่นเอง และคนจีนในสมัยก่อน มักจะเกณฑ์คนลายมือขาดให้รบแนวหน้าเสมอ เพราะเชื่อว่าจะสามารถสังหารศัตรูได้อย่างมากมายนั่นเอง คุณจะเห็นได้ว่า คนลายมือขาดที่ผมพูดถึงในมุมร้ายสุด ก็ไม่ได้บ่งเลยว่าอายุจะสั้นแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นใครลายมือขาดก็เลิกกังวลได้เลยว่า ชีวิตคุณไม่ได้จะเป็นแบบนั้นตลอดไป เมื่อพูดถึงทางร้ายแล้ว คราวนี้มาดูมุมดีๆกันบ้าง คนลายมือขาดอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า ด้านดีมีมากกว่าด้านเสียซะด้วยซ้ำ เช่นคนลายมือขาด ถ้าคุณรักและถนัดอะไรสักอย่าง ขอให้คุณโฟกัสมันไปให้สุด แล้วคุณมักจะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด ในสิ่งนั้นๆเสมอ และอีกจุดที่คนเส้นลายมือขาด มักเป็นคนมีหัวทางศิลปะ มักคิดอะไรได้ลึกซึ้งมากกว่าคนธรรมดาทั่วไป และเป็นพวกอนุรักษ์นิยม ชอบวิถีชีวิตแบบเกษตรกร ชอบทำสวนปลูกผัก ปลูกต้นไม้ คิดเร็วทำเร็ว ตัดสินใจเร็ว จะเป็นคนเก่ง ทำงานเก่ง เป็นคนทุ่มเท มีความรับผิดชอบสูง พูดตรง พูดแรง ทำอะไรมักสุดโต่งเสมอ บทจะทำงานก็ทำงานจนสุดๆ บทจะเที่ยว ก็เที่ยวชนิดที่เรียกว่าหัวราน้ำ ด้วยเหตุนี้จึงไม่ค่อยสำเร็จเรื่องคู่สักเท่าไหร่ สรุป ฉะนั้นจะเห็นได้ว่า คนเส้นลายมือขาด ไม่ได้มีส่วนบ่งชี้ไปในเรื่องของอุบัติเหตุ หรือการตายโหงเลย ใครที่มีเส้นลายมือขาด จึงสบายใจได้เลย และอย่างที่ผมบอกไปว่า สุดท้าย การดูดวง อย่าไปยึดติดแค่ด้านศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่ง แต่ให้นำมาประกอบการทำนายทุกศาสตร์ จะส่งผลที่ชัดเจน ว่าอนาคตของคุณจะเป็นไปรูปแบบไหน ซึ่งผมเองก็มีการทำนายในทุกๆศาสตร์ ทั้งโหราศาสตร์ดวงดาว ดูลายมือ โง่เฮง ไพ่ยิปซี และเรื่องกฎแห่งกรรม และอย่าลืมว่า การทำนายเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เส้นลายมือขาด ตายโหง อายุสั้นจริงหรือ ถ้าใครมีเส้นแบบนี้มักจะกลัวและคิดมาก เพราะต่างเชื่อคำโบราณว่า ใครที่มีเส้นลายมือขาด คือต้องตายโหง ต้องอายุสั้น ซึ่งใครได้ยินได้ฟังมาแบบนี้ ก็ขอให้ชื้นใจขึ้นมาได้เลย เพราะแท้จริงแล้ว คนที่เส้นลายมือขาด จากสถิติที่ผมลองสืบค้นมาทั่วโลก ทั้งบรรดาหัตถาโหราศาสตร์ทั่วโลก และจากการอ้างอิงของนักสถิติ กลับสรุปได้ว่า การที่เส้นลายมือขาด กลับส่งผลทางด้านดีมากกว่าด้านเสีย และไม่พบว่ามันจะสื่อความไปถึงเรื่องตายโหง หรืออายุสั้นแต่อย่างใด ก่อนอื่น ผมจะขอพูดด้านเสียก่อน ว่าทำไมคนโบราณถึงพูดกันว่าต้องตายโหง และอายุสั้น ซึ่งจริงๆคนจะตายหรืออะไร ไม่ได้มองแค่ลายมือตัด แล้วจะต้องซวย เพราะจะต้องดูทุกจุดประกอบกัน ทั้งลายมือ เส้นชีวิต มีจุดตัดไหม มีเกาะไหม หรือมีสัญลักษณ์ทางอุบัติเหตุในลายมือหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนคนที่มีลายมือขาด จึงตายโหงได้เช่นเดียวกันกับคนที่ลายมือปกติ ทั้งนี้อย่างที่บอกว่ามันดูลายมือที่จุดอื่นประกอบกันด้วยนั่นเอง และต่อให้เส้นลายมือที่มีจุดบ่งบอกว่า คนนี้ต้องอายุสั้น หรือต้องตายโหงก็จริง แต่ตามหลักการดูลายมือ ให้ผลแก่ชีวิตเพียง 25% เท่านั้น ถ้าสุดท้ายเมื่อมาดูโหราศาสตร์ดวงดาวที่มีผลกับชีวิต 50% โงเ่เฮง 10% และเวรกรรม 15% หากมาดูสิ่งเหล่านี้ในพื้นดวงไม่มีอะไรบ่งชี้ ก็จะส่งผลให้เหตุการณ์ไม่เกิดขึ้น หรือหากเกิดก็ไม่ได้ร้ายแรงอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นอย่ากลัวว่าลายมือจะลิขิตชีวิตคุณได้ 100% สรุปทางด้านเสียของคนที่ลายมือขาด จากสถิติพบว่า มักเป็นคนใจร้อน โมโหร้าย สมาธิสั้น และมักเป็นคนที่ขับรถเร็ว แน่นอนการที่ใจร้อน บวกกับไม่ค่อยมีสมาธิด้วย สิ่งเหล่านี้มันจึงไม่แปลกที่คนลายมือขาด มักประสบอุบัติเหตุบ่อยๆ มากกว่าคนทั่วไป เพราะมาจากนิสัยไม่ใช่สิ่งที่ถูกลิขิต ย้ำอีกทีนะครับ มาจากแค่เรื่องของนิสัย จากสถิติของคนส่วนใหญ่ที่มีลายมือลักษณะนี้เท่านั้น ซึ่งประสบการณ์ตรง อาและลูกพี่ลูกน้องของผม มีเส้นลายมือขาดทั้งคู่ และทั้งคู่ก็เป็นคนใจร้อนทั้งคู่ ขับรถเร็วมากทั้งคู่ ยิ่งอาขาดทั้งสองข้างเลย ซึ่งอาผมเขาก็เป็นอดีตตำรวจสายปราบปราม จึงมักเกิดการยิงสู้กับคนร้ายในหลาย ๆ ครั้ง และเขายิงคนร้ายตายไปมากกว่า 3 คน และเคยขับรถชนคนตายมาแล้วอีกถึง2 ครั้ง ซึ่งมันก็เป็นเหตุที่ต้องบอกว่า คนลายมือขาด อาจจะเป็นดั่งคนโบราณที่เคยพูดไว้ก็ได้ แต่ไม่ใช่เรื่องเจ้าตัวจะตาย แต่หมายถึงอาจจะส่งผลให้กับคนอื่นๆ และแน่นอน การที่คนลายมือขาด มักใจร้อนวู่วาม มักขาดสติบ่อยๆ จึงทำให้มักนำตัวเองไปอยู่ในที่เสี่ยงเสมอ หากพลาดตายไปบ้างจึงไม่แปลก และหากตาย พอพลิกดูลายมือ มันเด่นไง พอเห็นลายมือขาดสักคนสองคน ก็มโนเอาว่า คนลายมือขาดมักตายโหงนั่นเอง ทั้งที่คนลายมือธรรมดานี่แหละ ส่วนใหญ่ที่มักตายกัน และอีกอย่างเคยได้ยินไหม ที่เขาบอกว่าคนลายมือขาด มักหมัดหนัก คือจริงๆไม่ใช่หมัดหนักอะไรหรอก แต่บางทีแค่ต่อยกันธรรมดา แต่ทำให้ฝ่ายตรงข้าม ล้มหัวฟาดพื้นก็ถึงตายได้นั่นเอง และคนจีนในสมัยก่อน มักจะเกณฑ์คนลายมือขาดให้รบแนวหน้าเสมอ เพราะเชื่อว่าจะสามารถสังหารศัตรูได้อย่างมากมายนั่นเอง คุณจะเห็นได้ว่า คนลายมือขาดที่ผมพูดถึงในมุมร้ายสุด ก็ไม่ได้บ่งเลยว่า อายุจะสั้นแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นใครลายมือขาดก็เลิกกังวลได้เลยว่า ชีวิตคุณไม่ได้จะเป็นแบบนั้นตลอดไป เมื่อพูดถึงทางร้ายแล้ว คราวนี้มาดูมุมดีๆกันบ้าง คนลายมือขาดอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า ด้านดีมีมากกว่าด้านเสียซะด้วยซ้ำ เช่นคนลายมือขาด ถ้าคุณรักและถนัดอะไรสักอย่าง ขอให้คุณโฟกัสมันไปให้สุด แล้วคุณมักจะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด ในสิ่งนั้นๆเสมอ และอีกจุดที่คนเส้นลายมือขาด มักเป็นคนมีหัวทางศิลปะ มักคิดอะไรได้ลึกซึ้งมากกว่าคนธรรมดาทั่วไป และเป็นพวกอนุรักษ์นิยม ชอบวิถีชีวิตแบบเกษตรกร ชอบทำสวนปลูกผัก ปลูกต้นไม้ คิดเร็วทำเร็ว ตัดสินใจเร็ว จะเป็นคนเก่ง ทำงานเก่ง เป็นคนทุ่มเท มีความรับผิดชอบสูง พูดตรง พูดแรง ทำอะไรมักสุดโต่งเสมอ บทจะทำงานก็ทำงานจนสุดๆ บทจะเที่ยว ก็เที่ยวชนิดที่เรียกว่าหัวราน้ำ ด้วยเหตุนี้จึงไม่ค่อยสำเร็จเรื่องคู่สักเท่าไหร่ สรุป ฉะนั้นจะเห็นได้ว่า คนเส้นลายมือขาด ไม่ได้มีส่วนบ่งชี้ไปในเรื่องของอุบัติเหตุ หรือการตายโหงเลย ใครที่มีเส้นลายมือขาด จึงสบายใจได้เลย และอย่างที่ผมบอกไปว่า สุดท้าย การดูดวงอย่าไปยึดติดแค่ด้านศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่ง แต่ให้นำมาประกอบการทำนายทุกศาสตร์ จะส่งผลที่ชัดเจนว่าอนาคตของคุณจะเป็นไปรูปแบบไหน ซึ่งผมเองก็มีการทำนายในทุกๆศาสตร์ ทั้งโหราศาสตร์ดวงดาว ดูลายมือ โหงวเฮ้ง ไพ่ยิปซี และเรื่องกฎแห่งกรรม และอย่าลืมว่า การทำนายเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ